ข้าวผัดปลาแซลมอน ใส่พริกขี้หนู อร่อยเผ็ดๆ แก้เลี่ยนค่ะ ใส่ปลาแซลมอนจุกๆไปเลยค่ะ ทำทานเองก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ วันนี้เราทอดปลาแซลมอนให้เหลืองกรอบเลยค่ะ ผัดกับข้าวผัดแห้งๆ ใส่พริกขี้หนูแก้เลี่ยนไปด้วย ทานกับน้ำปลาพริกบีบมะนาว เข้ากันมากๆเลยค่ะ แนะนำให้ทำเลยนะคะ เมนูนี้ไม่ยากค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำน้ำปลาพริกบีบมะนาว ใส่กระเทียมซอยบางๆ เตรียมเอาไว้ก่อนเลยค่ะ พร้อมผักสดนะคะ แตงกวา ทานกับข้าวผัดเข้ากันเข้ากันค่ะ เราไปเตรียมเครื่องเอาไว้ผัดนะคะ ทำข้าวผัดใส่แครอทค่ะ หั่นเล็ก เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ได้วิตามินจากผักด้วยค่ะ ใส่ก้านคะน้า หั่นเล็กเหมือนกันค่ะ เราจะได้ทั้งสีส้มแล้วก็สีเขียวจากผักนะคะ เนื้อปลาแซลมอนล้างทำความสะอาด แล้วเรามาหั่นเต๋าค่ะ โรยเกลือเล็กน้อยค่ะ หั่นพริกขี้หนู เอาไว้ผัดกับข้าวค่ะ เตรียมเครื่องปรุงพร้อมแล้ว เราไปทำข้าวผัดกันเลย ก่อนอื่นเราจะต้องทอดปลาให้เหลืองก่อนนะคะ เมื่อปลาเหลืองแล้วก็เอาขึ้น น้ำมันที่เหลือเราเทออกค่ะ ใช้นิดเดียว เอาข้าวลงไปผัด พอข้าวเริ่มแห้งเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ พอผักเริ่มสุกเราก็มาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ใส่ซอสฝาเหลืองค่ะสำหรับผัด ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงปรุงรสหมู คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติให้ได้ถูกใจค่ะ เมื่อข้าวแห้งดีแล้วเราใส่ปลาลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง ใส่พริกขี้หนูที่เราซอยเอาไว้นะคะ พริกขี้หนูจะช่วยให้ไม่เลี่ยนค่ะ ทานแล้วมีรสเผ็ดไปปลายลิ้นอร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่ต้นหอมซอย เอาขึ้นใส่จานค่ะ เอาปลาที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเอามาโรยข้างหน้าตกแต่งให้สวยงาม วันนี้เราใส่ปลาเยอะมาก ตักไปตรงไหนก็เจอแต่ปลานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายด้วย เพื่อนๆลองไปทำนะคะ ทานกับผักสดแล้วก็น้ำปลาพริก อร่อยอร่อย